ขั้นตอนการสิ้นสุดการรักษา การล้างไตด้วยเครื่องล้างไตอัตโนมัติ ปิดพัดลมและหน้าต่าง สวมผ้าปิดปากและจมูก เตรียมมินิแคป หรือเรียกว่าจุกปิดกันเชื้อให้พร้อม ตรวจสอบวันหมดอายุก่อนนำมาใช้งาน ล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้ถูกต้องตามขั้นตอน และเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาด หน้าจอจะแสดงคำว่า End of Therapy หมายถึงการสิ้นสุดการรักษา กดปุ่มสามเหลี่ยมที่ชี้ลงหนึ่งครั้ง หน้าจอขึ้นคำว่า Ident Vol คำเต็มคือ Ident Volume หมายถึง ปริมาณน้ำยาที่ปล่อยออกมาเริ่มต้น แสดงปริมาณที่เป็นตัวเลข และหน่วยเป็นมิลลิลิตร ให้ผู้ป่วยจดบันทึกปริมาณน้ำยาล้างไตที่ปล่อยออกมา หลังจากนั้นกดลูกศรลงเพื่อหา Total UF หมายถึงปริมาณน้ำยาทั้งหมดที่ได้ จดบันทึกปริมาณของน้ำยาและสังเกตลักษณะน้ำยาที่ปล่อยออกมา กดปุ่มสีเขียว หน้าจอจะขึ้น Close all clamps ให้ผู้ป่วยปิดตัวหนีบทั้งหมด รวมทั้งปิดวาล์วที่สายล้างไตทางหน้าท้อง โดยจับข้อต่อสีฟ้า แล้วหมุนวาล์วสีขาว และทำการกดปุ่มสีเขียวอีกครั้ง หน้าจอจะแสดงคำว่า Please wait หมายถึง รอสักครู่ จากนั้นหน้าจอจะขึ้นคำว่า Disconnect yourself หรือ Close all clamps หมายถึง เป็นการปลดสายน้ำยาออกจากตัวผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยล้างมือครั้งที่สองก่อนทำขั้นตอนถัดไป เปิดซองจุกมินิแคป และตรวจว่ามีฟองน้ำและเบตาดีนหรือไม่ และระวังไม่สัมผัสด้านในของมินิแคป ปลดสายน้ำยาออกจากสายหน้าท้องของผู้ป่วย นำจุกมินิแคปปิดที่สายล้างไตทางหน้าท้องของผู้ป่วย และเปลี่ยนผ้าก๊อซที่ห่อหุ้มบริเวณจุกปิดปลายสาย และข้อต่อของสายล้างไต และเก็บสายล้างไตให้เรียบร้อย หน้าจอจะแสดงคำว่า Turn me off หมายถึงเตรียมปิดเครื่อง เปิดประตูเครื่อง และนำตลับสายน้ำยาล้างไตออกจากเครื่อง จากนั้นให้ปิดประตูเครื่อง APD โดยดันคันโยกและประตูเครื่อง APD ลงให้เรียบร้อย ให้ผู้ป่วยปิดสวิตช์สีดำหลังเครื่อง APD จากนั้นให้กำจัดน้ำยาล้างไตทางช่องท้องที่ใช้แล้ว ปล่อยลงในชักโครก กดน้ำทิ้งจนสะอาด ขณะเทน้ำยาทิ้ง โปรดระมัดระวังไม่ให้กระเด็น ถุงน้ำยาที่ใช้แล้ว สายล้างไต ทิ้งลงในขยะติดเชื้อ ล้างมือให้ถูกต้องตามขั้นตอนหลังเสร็จกระบวนการการกำจัด